สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ เอาคลิปนี้ครับ พี่น้องที่หลายท่านกะรอคอยครับผมในไลน์กับมีนะครับผมครับเพราะว่า อ่าพอเพิ่นก็เคยให้แนวทางแบบ ล่างอย่างเดียวครับพี่น้องเนาะเป็นที่เด็ดเลขวิ่งครับผมก็คือพ่อวังน้ำเขียวเด้อครับผมครับเก่ามาเชียร์กันเลยจะ มานำเสนอเลขพออีกครั้งหนึ่งครับผมหลังจากที่พ่อก็ได้ อ่า ห่างหายไปหลายงวดอยู่ครับพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ต้องไปซ่อมสูตรเพิ่นครับ เอา มารับชมรับฟังนำกันครับผมหนึ่งสิงหาคมหกสิบแปดพ่อวังน้ำเขียวกลับมาแล้วครับพี่น้องครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับพ่อเก่ามาแชร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อวังน้ำเขียวเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังตัวเลขกับพ่อกันเลยครับ
ฮัลโหลครับ
พ่อครับเก่ามาเชียร์สวัสดีพ่อวังน้ำเขียวครับผม
โอ้อ่าสวัสดีลูกกลับมาเชียร์กับ
<laughs> ครับพ่อ
เอฟ ซี ทุกคนเลยล่ะเด้อ
ครับ เอาถามข่าวครับพ่อครับผมเป็นยังไงเนาะครับผม บ่ได้ อ่าลงอ่าบ่ได้ลงแนวทางให้
เออ
หลายงวดอยู่ครับผม ครับ
ครับพอดีช่วงนั้นสูตรพ่อมันสะดุดเนาะหลาเนาะพ่อก็เลยขอพักก่อน
ครับผม ครับ เอา
บัดนี้ครับ
วันนี้กัน
ยังคอยติดตามกันไว้เนาะหลาเนาะ
ครับพ่อ ขึ้นเวทีกันไหมครับผม ยังเป็นสูตรเดิมบ่พ่อหรือว่าปรับปรุงใหม่
อันนี้อันนี้พ่อปรับใหม่แล้วลูก
อ๋อปรับใหม่
อ่า ปรับใหม่
เป็นเหล็กรางคือเก่าบ่พ่อ
งวดที่แล้ว เออเป็นเลขงวดที่แล้วพ่อก็ได้เฮ็ด อันงวดที่แล้วมันได้สองกับสามมันก็เข้าสองนี่ลูกงวดที่แล้วก็ได้
อ๋อมาสองหกแมนครับพ่อเข้าสอง ปรับสูตรใหม่ครับ
พ่อก็เสียตัว เอฟ ซี เนาะหล่ะเนาะ
ครับช่วงนั้นก็
อยากให้เพิ่นได้อืม
ช่วงนั้นลดไปก็เลยพ่อก็เลยเบรกครับผมครับ
ครับ
ปรับสูตรใหม่ เอฟซี
วันนี้เอาได้บ่ล่ะ
ครับพ่อ
อ่า วันนี้ล่างอย่างเดียวได้หกกับเก้าลูก
หกกับเก้า
ประกบอันสามกับสี่ลูก
ประกบสามกับสี่
หกสามหกสี่ลูก
หกสามหกสี่
เก้าสามเก้าสี่ครับ
เก้าสามเก้าสี่
กันหางหนึ่งไม่หลาเด้อกันหกเอ้ยกันเก้าสองเลยหางหนึ่งไม่ลูก
กันเก้าสองครับ นี่นะครับพี่น้องเนาะ
แต่คือเขาได้ลาเด้อเพราะกันเน้น เจ็ดวิ่งคือเขาอะนะอันนี้จับปูของที่ เอฟ ซี มันมักนำนั่นล่ะเนาะ
ครับ เหตุเป็น
มันก็จะได้เอาไปพิจารณาเบิ่ง
หันแนวทางเลขสองตัวครับผมแต่ว่า ส่วนตัวพอก็คือวิ่ง หกกับเก้าเท่าๆกันครับ
ครับ
เท่าๆกัน
พอก็ยังคิดถึง เอฟ ซี ครับน้ำเชี่ยที่เก่าล่ะพอดีช่วงนั้นหยุดปรับปรุงวันละลาเนาะ
ครับพ่อครับผม
เออ วันนี้ขึ้นที่ใหม่ก็ขอให้มีโชคมีลาภทุกคนเลยลูกเด้อ
ครับ หกกับเก้า
ที่ของเฮา
กินข้าวแลงไปพ่อนี่
โอ้พ่อเลิกงานมันก็ฮอดบ้านยังบ่ทันได้กินมีลูกแม่บ้านกำลังเฮ็ดกับข้าว
โอ้ โอ้ ใช้เวลาเดินทาง ตัวนี้ดินี่ หกโมงเลยนี่
พอดีพ่อแวะอันนั้นนำพ่อแวะเอา เอาฟืนข้างทางนำเดี๋ยวเลิกงานมากก็แวะเอาฟืนมามานำบริการไว้
อ๋อ ขี่กระบะไปบ่พ่อ
บ่พ่อขี่รถพ่วงขี่รถพ่วงไปเฮ็ดงานยามกลับมาเห็นฟืนก็
อ๋อ
เพิ่นฟันออกจากถนนที่ก็
ครับ
ตัดไปรถมาลูก
อ๋อ
เอามาเฮ็ดเผาถ่านพอได้ใส่ในครอบครัวเฮานั่นล่ะลูก
ครับผม <laughs> เผาถ่านโอ้ดีดีบ่เผาถ่านเนี่ย
พอได้ใส่
ครับ
มันทุกอย่างหลาย
นี่แหละครับพี่น้องเนาะ เอาถามข้าวข้าวพอ พ่อวังน้ำเขียว กลับมาแล้วครับผมงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมหกสิบแปดครับ
ครับ
เอาเก่ามาเชียร์กะสิรบกวนพอสับนี้เด้อครับพ่อ ครับขอบพระคุณพ่อวังน้ำเขียวครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับครับครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผม ครับพ่อวังน้ำเขียวเลขล่างอย่างเดียวครับผมสายวิ่งเด้อครับพี่น้องสายวิ่งครับ งวดนี้เพิ่น ขึ้นเวทีครับพี่น้องเนาะอีกครั้งหนึ่งก็มาเชียร์ก็ พอดีมีพอ เอฟ ซี เพิ่นโทรมาว่า ถามข่าวเลขพ่อวังน้ำเขียวครับผมก็มาเชียร์ก็เลย โทรมาหาพ่อเบิ่งครับพี่น้องเนาะครับพ่อเพิ่นก็ปรับสูตรใหม่จักหน่อยครับผมปรับสูตรใหม่ ว่าหันก็ได้สองกับสามแล้วครับผมที่พ่อว่าในคลิป ก็คือเขาสองครับพี่น้องเนาะเขาวิ่งสอง ครับ งวดนี้ วิ่งล่างครับผมวิ่งล่างอย่างเดียวได้ครับพี่น้อง หกกับเก้าครับผมหกกับเก้า วิ่งล่างหกกับเก้า ตัวประกบ สามกับสี่ครับพี่น้องเนาะประกบสามกับสี่ ครับชุดประกบสามกับสี่ สองตัวล่างครับผม หกสาม หกสี่ เก้าสาม เก้าสี่ครับ กันอีกคู่หนึ่งคือเก้าสองนะครับพี่น้องกันอีกคู่หนึ่งคือเก้าสอง ครับ เลขพ่อวังน้ำเขียวครับโดยส่วน ตัวแล้วเพิ่นกะ มักเลขวิ่งนะครับผมเพราะว่าประกบคู่เพิ่นกะ บ่ค่อยเล่นปานใดครับพี่น้องเนาะเพิ่นจะ นักไปทาง เลขวิ่งเพิ่นจะวิ่งทอๆกันเด้อครับพี่น้องหกกับเก้านี่ เอาพิจารณาเบิ่งครับพี่น้องเนาะเพื่อเป็นโชคเป็นลาภแนวทางตัวเลขพ่อวังน้ำเขียวเลขล่างเด้อครับผมครับ แต่ก็มี อีกสำนักหนึ่งครับพี่น้องเนาะก็คือ อ่า ปู่ลพบุรีครับจำได้บ่ครับพี่น้อง งวดที่ผ่านมาก็คือ ปู่มา กลับมาขึ้นเวทีอีกครั้งหนึ่งครับผมก็ เข้าล่างสองหกตรงๆนะครับพี่น้องปู่ลพบุรีเดี๋ยวก็มาเชียร์จะมานำเสนอครับวันหวยออกครับพี่น้องเนาะครับผม เดี๋ยวมารับชมรับฟังกันพิจารณาไปนำกันกับ ปู่ลพบุรีครับผม นี่นะครับพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็เป็นแนวทางตัวเลขของ พ่อวังน้ำเขียวครับผมครับ เอาถ่ายคลิปนี้ ก็มาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้องพี่โชคดีเด้อครับผมมีโชคมีลาภไปนำกัน ครับกับแนวทางที่เก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ได้นำเสนอสู่พี่น้องพี่ จังใดก็ขอให้ไปตรงกับกองฉลากครับผมเซียนที่เพิ่นให้แนวทางมาครับก็ถือว่าเลข คล้ายๆกันอยู่ครับพี่น้องเนาะมาทิศทางเดียวกันอยู่ครับ โดยเฉพาะตัวเด่นหกกับเก้านี่ก็เก่ามาเชียร์กับ มักอยู่เด้อครับผมมักอยู่ครับ ชอบส่วนตัวคือกัน เพราะว่าหมู่บ้านนี่ก็ ลงเลขผู้ใหญ่ใจดีครับผมก็ดึงเด่น ก็เป็นหกกับเก้าด้วยครับผมที่เขามาเชียร์ก็เอาตัวเด่นมาดึงออกครับพี่น้องเนาะก็คือว่า น่าสนใจครับผมครับพอดีพอวังน้ำเขียวเพิ่น มาระบุว่า เป็นวิ่งล่างหกกับเก้านี่แหละครับพี่น้องเนาะก็ลองพิจารณาเบิ่ง ครับ เอา ก็ขอให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมมีโชคมีลาภไปนำกัน หนึ่งสิงหาคมหกสิบแปดสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ